สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจพี่กัลนมแม่นะคะ แล้วก็เพจ Attitude Mom แล้วก็ YouTube พี่กัลนมแม่ค่ะ วันนี้พี่กัลนะคะ มาไลฟ์ให้ความรู้แล้วค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กล่าวทักทายพี่กัลนิดนึงค่ะ เดี๋ยวรอสมาชิกสักครู่นะคะ ใครใช้รุ่นนี้อยู่ คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ Galaxy ทรี ค่ะ เป็นยังไงบ้างนะคะ เป็นเครื่องปั๊มนมนะคะ ที่อะไรดีอะเป็นความฝันของพี่กัลค่ะ เป็นความฝันที่เราจะนอนปั๊มนมได้นั่นเองค่ะ อ่า สวัสดีคุณอภิสิทธิ์นะคะ มีคุณแม่ตั้งครรภ์เข้ามา พี่กัลก็อยากให้คุณแม่ตั้งครรภ์มาฟังด้วยนะคะ เราจะได้เตรียมตัวเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะ คุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ กดสองให้พี่กัลนิดนึงค่ะ พี่กัลจะได้รู้ว่ามีคุณแม่ตั้งครรภ์มาฟังไหมในวันนี้นะคะ เราอยากได้ให้ความรู้เพื่อให้เรามาเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ด้วยกันนะคะ การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เราไม่ได้ทำแค่ตัวเราหรือว่าลูกเราหรือครอบครัวเราเท่านั้น เราก็ทำทำเพื่อประเทศนะคะ เรากำลังสร้างคนคุณภาพให้กับประเทศเลยค่ะ โอ้ใหญ่เลยนะคะ เรื่องนี้นะคะอ่ะสำหรับวันนี้ต้องบอกว่าวันนี้จะมาคุยในเรื่องของการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ทำยังไงให้สำเร็จนะคะ ใครอยากแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวของตัวเองเนี่ยก็คอมเมนต์บอกพี่กัลได้เลย เดี๋ยวเรามาคุยกันนะคะ แล้วก็ตอบคำถามให้กับคุณแม่ค่ะมาเริ่มความรู้กันก่อนละกันนะคะสำหรับพี่กัลจะขอแบ่งออกเป็นอย่างนี้นะคะ เทคนิคที่จะทำให้เราเลี้ยงลูกด้วยนมแม่สำเร็จนะคะ ก็คือหนึ่งขณะตั้งครรภ์สองค่ะ ขณะคลอดและสามค่ะ ช่วงหลังคลอด ทั้งสามช่วงเป็นช่วงสำคัญมากๆ เป็นช่วงที่ส่งผลต่อการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ให้สำเร็จ หลายคนถามพี่กัลว่าเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ให้สำเร็จเนี่ย อืมมันยังไงคะ การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ให้สำเร็จคือหกเดือนค่ะ นมแม่ล้วนหกเดือนนะคะ นี่เป็นเป้าหมายที่พวกเราต้องตั้งไว้และเป็นการเลี้ยงลูกนมแม่สำเร็จในขั้นแรกนะคะ พี่กัลจะแนะนำคนไข้ว่าคุณแม่ว่าคุณแม่ต้องตั้งเป้านิดนึง การที่เราตั้งเป้ามันจะทำให้เราเกิดเกิดความพยายามนะคะ เกิดความพยายาม เพราะถ้าเราไม่ตั้งเป้าเราก็อาจจะรู้สึกว่าเออเดี๋ยวเสริมนมก็ได้นะไม่เป็นไรอะไรเงี้ย ถ้าเราตั้งเป้าเนี่ยเราจะมีความพยายาม เพราะว่าเป้าแรกของเราคือหกเดือนนะคะคำถาม ปั๊มนมคำถามนี้นะคะ ปั๊มนมตรงตามรอบก็แล้ว ทานน้ำก็เยอะแล้ว แต่น้ำนมเท่าเดิมไม่เพิ่มเลยนะคะ ลูกอายุเท่าไหร่อ่ะลูกอายุเท่าไหร่หนึ่งถ้าน้องที่อายุถ้าแม่คลอดลูกมานานเนี่ย โอกาสในการเพิ่มของน้ำนมมันจะน้อยกว่าคุณแม่ที่เพิ่งคลอดหนึ่งสองคือถ้าคุณแม่อยากเพิ่มน้ำนมนอกจากปั๊มนมตามรอบแล้วคุณแม่ต้องทำ พี พี ด้วยค่ะทำ พี พี เป็นการหลอกร่างกายว่าลูกต้องการน้ำนมมากขึ้น วันละ หนึ่งถึงสอง รอบน้ำนมจะเพิ่มมากขึ้นค่ะ อ่านะคะสำคัญมากนะคะ และต้องปั๊มเกลี้ยงเต้าด้วยนะคะอ่าค่ะโอเค วันนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะ ที่อยู่กันจนครบจบค่ะ อยากฟังเรื่องอะไรคอมเมนต์บอกได้เลยเดือนหน้านะคะพี่กัลกับ Attitude Mom จัดให้ค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ